สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับคุณครูเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำอุทานนะคะ ซึ่งคำอุทานเนี่ยโดยปกติในชีวิตประจำวันเราก็พูดอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าคำอุทานคืออะไรไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยกับคุณครูรุ่งทิวาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำอุทาน คำอุทานคือคำที่พูดออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประโยค มักปรากฏอยู่หน้าประโยค และใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับหลังคำอุทานนั้นค่ะ ลักษณะเด่นของคำอุทาน 1. ทำหน้าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ 2. ตำแหน่งของคำอุทานในประโยคจะอยู่ที่ด้านหน้าของประโยคค่ะ เช่น ว้าย เกือบล้มเลย คำอุทานก็คือคำว่า ว้ายค่ะ มีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับไว้ที่หลังคำอุทานด้วยนะคะ ตัวอย่าง 1. แสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว เช่นคำว่า นี่แน่ เฮ้ เฮ้ลิซ่า รอฉันด้วย 2. แสดงความตกใจ เช่น โอ๊ะ ว้าย คุณพระช่วย ตายจริง ว้าย แมลงสาบยั้วเยี้ยเลย 3. แสดงความเสียดาย ผิดหวัง สงสาร โถ โธ่เอ๋ย อนิจจา พุทโธ โธ่เอ๋ย ลูกนกน้อยไร้บ้าน น่าสงสารเสียจริง 4. แสดงความไม่พอใจ โกรธเคือง เม ดูดู ชิชะ ฮึ่ม เม เจ้าลูกคนนี้ดื้อจริงๆ 5. แสดงความประหลาดใจ ฮะ โอ้โห ฮะ เอ๊ะ ฮะ เธอจะกินหมดนี่เลยเหรอ 6. แสดงความเข้าใจหรือรับรู้ อือ อ๋อ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว 7. แสดงความเจ็บปวด เช่น โอย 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 ปวดฟันจัง 8. แสดงความโล่งใจ เฮ้อ เฮ้อ ทำการบ้านเสร็จเสียที 9. แสดงความดีใจ ชัยโย เฮ้ ชัยโย ฉันสอบได้คะแนนเต็ม 10. แสดงความท้อใจ เบื่อหน่าย เฮ้อ เฮ้อ ต้องแก้งานอีกแล้ว จบแล้วค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะใช้คำอุทานได้อย่างถูกต้องนะคะ
เป็นไงคะ หลังจากชมคลิปความรู้ไปแล้วนะคะ คิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของคำอุทาน วันนี้งานที่คุณครูจะให้นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำอุทานมา 10 ประโยคนะคะ มา 10 ประโยคทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ